มาอยู่ ว่าแล้วหัวเหรอ ว่าเพื่อนว่าคอยมาดูได้ขม เคยได้มาเขาโดดๆจะได้มาบ่ใครเลยไปโคงไปเขาบันไดหน้าดี อันอันนี้ว่าง
สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะพาเขาโคเขาปลาค่ะพิกัดบ้านหนองแวงหนองหลวงอำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์เด้อค่ะเด้อ มา
ไป บ่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีแฟนครับทุกๆท่านครับผมสวัสดีคลิปประจำวันที่ยี่สิบครับ
อันเห็ดผึ่งหวานค่ะพี่น้อง
ยี่สิบพฤษภาคมหกหก
อืมเบิ่งตีละอายค่ะ
นี่ มาซ้ำของหวานอีกรอบครับพี่น้อง
อืมมา เฮ้ย
นี่ดอกนึงครับ คนก็หลายคือเก่าครับพี่น้อง
ตาแตกตาแตก
ยิ่งหลายก็เมื่อวานอีกครับ <laughs> อ่ะตูมน้อยครับพี่น้อง บ่เอากับบ่ได้ครับ แหกมันกระต้าไปก่อน ส่วนขาไล่ครับอันนี้ขมครับพี่น้อง
ปิดผม ตกมามื้อนี้คือจัง หาหยากแท้น้อ
ยากครับมื้อนี้ผมรู้สึกว่าสิ สิฝืดอยู่
เฮ็ดบ้าน
เพราะว่าหยังตี
นอกจากไปสิไปพ้ออุ้มมันอันนี้เหลือตาเขาเจ้า
แม่นเพิ่นเข้าก้อนนะครับที่แน่ๆคิดว่าเพิ่นมาแย่งหาตั้งแต่มื้อคืนนี้แล้ว
กะเฮามาฮอดแจ้งเพิ่นก็
คนก็หลายล่ะคนก็เต็มป่าแล้ว
หมอแบดหมอแบด หมอแบดก็เคียนหัวเพิ่นอยู่
แม่นครับ ผู้เพิ่นเข้าก้อนเพิ่นก็เต็มตาก้อนครับขี่รถออกไปล่ะ <laughs> ซ่อมกับตาเต็มทุกคนเลย
โพนนั่นบ่ออกโอ้โพนที่เฮาหมิ่นเมื่อวาน
ซอยกันหาซอยกันเก็บครับมันจังไว นี่
จุ่มจุ่มจุ่มหน่อย
เอา เก็บเลยครับ
โอ้ย ผึ้งหวานเด้อค่ะเด้อ
ผึ้งหวานครับผึ้งหวาน
ผึ้งจะหวาน ผึ้งผึ้งหวาน ผึ้งหวาน
อืม อันนี้เพิ่นบานแล้วพี่น้อง พี่ครับอีกรอบนึง ช่วงนี้ก็เป็นเห็ดเผิงครับ ชนิดเห็ดเผิงกำลังออกหลายเห็ดปวกบางป้าก็เริ่มออกแล้วครับ เก็บเลย
อ่า
เขาท่านกับท่านครับหาท่านกับท่าน เก็บเห็ดปีนี่พี่น้อง บ่คือจังทุกปีที่ผ่านมาครับ
ออกซ้ายก็ได้ได้ปีที่แล้ว
แม่น
อยู่ในหลืบ
<laughs> ผู้มาหลังก็สิหาหาเอาแบบนี้แหละพี่น้อง
เล็มเล็ม
เพิ่งหวานครับหวานล้วนๆครับพี่น้อง ความหวังของมื้อนี้ก็สิเป็นแบบโพ่นใดที่เพิ่นบ่ทันได้เปิดบ่ทันได้เคลียร์ครับ
เพิ่นเปิดพอถึงประมาณนี้
แมนพี่อู้ดอกนี่งามนี่
อืม
งาม เก็บเลยครับ โอ้ยอันนี้ตั้งเจินเทินเลยพี่น้อง
นี่หวานเขาอันนี้เขาหวาน
หวานคือกันครับพี่น้อง
อือ หวานจ่วย
ดอกนี้ก็สวยครับ
มันไผมันมันแหละมื้อนี้
แม่นครับหมานไผหมานมันอีหลีพี่น้อง แนวของอยู่ในป่าเนาะเฮาก็บอกบ่ถูกเนาะว่าสิได้หรือบ่ได้แม่นบ่ล่ะ อืม
ก็ก็หูอยู่ว่ามันออก
แม่นก็ฟังแต่ว่ามาหาครับบ่แม่นว่ามาเอา หาก่อนจังเอานะ <laughs> อันมาเอานี่คือมาเอาเลยจังซี่นะต้องรุ่นวัดดวงกันครับพี่น้องหมานไผหมานมันครับการหาอยู่หากินบ่ว่าแต่หาเห็ดหาหยัง อุ้ย
อันนี้งามแง่งอะ
งามงามงามแง่งแง่ง
งามแง่ง อุ๊ย ขอกอะ
อ
ขอี
พอ
ขอขาวจั่ว
นี่สมบูรณ์แบบครับดอกนี้พี่น้อง
พี่
นั่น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 เห็นแล้ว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 ผมเห็นแบบแบบ
มีดอก
งานอีหลี นี่จังสี่ก็แซ่บครับ
โอ้ย ใส่สายตาจนตาสวด
บ่ว่าแล้ว อ่ะ เก็บเลยครับ
งามเนาะ
งาม พอแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงผมเก็บสองดอกนี้ก่อน อ่ะ
โอ้ย
<laughs> เสียจังไดเนาะ มันพอจังสี่นี่ครับอีกดอกนึง
อืม พี่น้องของ
งามแห้งครับพี่น้อง ป๊าด
ดีนะเหลือตา
เห็นแบบแบบอยู่ครับเดี๋ยวผมสิพาไปมึงใกล้ๆครับพี่น้องเอ้ยบึงเอาพี่น้อง
เฮ็ดผึ่งเขาใหญ่
เอา
เอาได้ยังอ้าย
ได้แล้วครับได้แล้ว
โอ้ยโอ้
ป๊าดอีพ่อเอ้ย
เอ้ยอีหยังล่ะ
อัน
ผู้ใด
บ่ใบไม้ใบไม้ใบไม้
พาขาดพาขาดพา ของของงาม
ทรยศ มันลอยออกเลยพี่น้องได้ยินอยู่ โอ้ขอโทษขออภัยครับพี่น้องมันงามอีหลีครับพี่น้องมัน
บ่แม่นพาขาด
นี่ครับ ของแสบได้หน่อยได้หลายก็ดีเหมือนพี่น้อง เออ นี่อีกดอกหนึงครับพี่น้อง
โอ้ในละมือข่อยสิเข้าบ่งใดล่ะ
เอาเนี่ย
อืม
อุ้ย สวยๆอีกดอกครับพี่น้อง
ปวด
เอาอีกแล้วครับพี่น้อง
เคลียร์พื้นที่ให้พี่น้องเบิ่งความงามของเห็ด
เอาอีกแล้วครับป๊าดโถ่อีพ่ออีแม่เอ้ย
หวานหวานหวาน มา
เอา
หวานแหล่
เห็ดเผิงหวานชนิดนี้นี่ยำแล้วแทบบ่อยากกลืนเด้อพี่น้องนี่
เป็นหยัง
มันหวานแซ่บอยู่บ่เศร้าแหม
หวานมันเบิด
อย่ามันเบิดครับเสียดายแหมบ่อยากกลืนแหม
คือบอกว่าโลละสองร้อยมื้อนี้คือสิสี่ร้อยห้าสิบขายน้ำบานได้นี่
ขึ้น ขายน้ำบานครับขึ้นเลยมันแซ่บแห้ง <laughs> เบาเล่นครับพี่น้อง
แรกๆใหม่ๆนี่บ่มีเห็ดสิขายดอกมันบ่คู่กัน
บ่บ่ครับบ่มีเห็ดสิขายดอกครับพี่น้องเอาง่ายๆแต่แต่อยู่น้ำบานน่ะกัด อุ้ยหลายคนที่เพิ่นมาสั่งไว้ ก็บ่ทันได้มีเห็ดให้เพิ่นอยู่ครับ หันว่าได้เห็ดเผิงขมมา สามโลสี่โลต่อมื้อจังซี่ มันก็บ่ได้ฮอด สองสาม คนที่พี่น้องผู้เดียวเพิ่นก็เหมาตาไปเลย บุดมาฮอดแล้วพี่น้อง
อืม กดเลย กดมา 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 หัว
ตูมจังซี่นี่เนื้อแน่นดีครับพี่น้องนี่
อ่า ออกมาออกมาเอ๊ะ
เดี๋ยวละ
โอ้ยมันเลย
ไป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  ไปไปเลยไปเลย
ที่ไปบ้าเหยียบเห็ดเนี่ย ถึงแล้ว
ใบไม้
หมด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 ตะน้อยมาหมดตะน้อยมาหมดตะน้อยมาไผสิหานเอา
เอาเลยเลย ไปแล้ว
พระเจ้าเหยียบ
เหยียบเพิ่นบ่เห็น
งาใหม่ ปาดงาม คือ
ครับ
คือกินคือตุกช้าง โอ้ย
ห้อยเพิ่นเหยียบ
ตีงาใหม่งาอะไรดิธรรมดาเลยมันอันนั้นไหม
ผงหวานใหญ่
ไม่ใบใหม่ใบใหม่มันหนา
แม่น
พูดไปต่อหนาอีก หวานเหนียว เขา โอ้ย อืม อืมโอ้ยงามงามขา สวยๆปาด ขามันโอ้ย อืม
มา นี่เดี๋ยวนี้บ่เอาติ เอาแน่
เสียดาย
เออเสียดายเนาะ น้อยๆตุ่มๆนี่หวานแซ่บทันนี้นี่ อ่ะครับ
ของหมูใหญ่ๆของไข่เนาะ
แม่น
อันนี้ก็เหลือตาเพิ่นนั่นแหละ
ส่วนมากสิเป็นการเหลือตาเพิ่นครับพี่น้อง แดดก็เริ่มออกแล้ว กำปื้อๆเลยพี่น้อง
เนาะ
งามแฮง ครับ
เฮ็ดเพิงหวานเจ้อมัน
พิว เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้สาวเจยพอเฮ็ดปาดดอกนี่กำปื้อปื้อเลยพี่น้องหวานเด้อครับนี่ เอาดอกนี้ไปก่อน
จะแม่นอยากหมอบดอกไม้มันสุด
โอ้ยมอบแล้วเนาะ ให้มอบได้เถอะ
เอ้ยเห็ดเผิงเขา
โอ้ยพุ่นอีกดอกหนึ่งเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งไกลๆพี่น้องงามแฮง
งามอีหลีอืมเบิ่ง นี่เด้อเบิ่งขาโอ้ย
อื ม
เห็ดเผิงเขา
สะอื่นสะอ่อนดีๆพี่น้อง อีกดอกหนึงพี่น้อง อุ้ย โอ้ย
อุ้ยคือบอกให้คอยเก็บละเท้า
แน่ผมก็อยากบายเด็กความงามเนาะ ให้บายแน่เห็นว่ากระได
อ๋อ
เห็นบ่เธอก็ได้บายน้ำกันอยู่นั่น
คักเนาะ ตูม ปาดขายาวสากละ
ยาวนี่ละแซ่บ งามครับ ความงามนี่บ่ต้องพูดถึงเลยดอกเห็ดพี่น้อง สมบูรณ์แบบครับ
ขาลาย
ขายาวครับ เออ เป็นหยังน้อมันเนี่ย เออ เอาเป็นภาพที่หลายๆท่านอยากเบิ่งครับ
มีแห้งเต็นอยู่น้อย
นะ พ่อพ่อแล้วพ่อแล้วบ่แม่นหยังดอกต้นไม้เพิ่นสิเหี่ยว เฮ้ย
คนมันจะหลายเข้ามาพี่น้อง
เฮ้ยว้าว เห็ดผึ้งเขาครับพี่น้อง
เขา เด้อ
เอาเลย
ตามลำดับ อุ้ย อุ้ยขา
โอ้ย
โอ้ยจะคนเป็นเรา
โอ้ย
ให้เราบงนี้
เฮ้ย
ให้เรา
เฮ้ย
นี่ลี่
นั่นนั่นนั่น
ลี่
อ่าเก็บทุกรายละเอียดครับ
อยากเหยียบกับบุฟน
ใจเย็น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  อึบ
เฮ้ย
อ่า อย่าปาก เสร็จละไป ช็อตยาวเลยครับพี่น้อง รับชมกันต่อเนื่องเลยช็อตนี้บ่เป็นหยัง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 
โอ้ย
เฮ้ย ฮะ มึงกันจุใจมึงกันเต็มอิ่มเลยครับพี่น้องคลิปนี้
สิดุดขานไปนำบ่
ไปไปน้ำกันเบิดนั่นละ นี
ป๊าดขาหน้าซ้ายหลายโอ้
่ เสร็จละตอนหนามีอีกบ่
ยังบ่ทันได้เลี้ยว
นะ
ยังบ่ทันเลี้ยวมา
ไปพุ่นก่อนครับพี่น้องไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ
ป๊าดใกล้มากกับนี่แนมรถหลังไปเห็น
ใจเย็น
ดอกนี้อีพ่อ
อีพอดอกนี่นะ
โอ้ เยี่ยมมานี่เลย โอ้ เห็ดผึ้งข้าวโอ้
ใส่ละ
พี่อยู่ข้างหลัง
เอาไว้หลังก่อนพี่น้อง
เป็นหมู่ หักยังบ่ทันหูว่าสิหลายส่ำใด เก็บมา
น
มีคนี่ มีคนมาเปิดยังหมู่นี่
อาดอย่างคือแจ้งจางปางปานเปิดไฟแถดอกนี่
ปาดขาขาวๆกว่าขาฉัน
ว้ายพี่น้องเอาเลยครับเอาเลย
เอาเด้อ เอาเด้อ
นี่
เห็ดผึ้งเข่าค่ะพี่น้อง อุ้ยมาเลย
สวดยอด
มา โอ้ มาพี่ เดี๋ยวคนที่ขยับก่อน
อุ้ยอุ้ยเหยียบเด้อ เอาเลยครับ เขาเฟรมหมดแล้ว เขาอยู่ที่เฟรมเฮ็ดตอนท้ายนี่
อืม
แต่ว่าพอตัดต่อออกแล้วจักสิเป็นจังได ใส่เลนส์พิเศษครับ
กว้างแต่ตอนแนม ในจอแต่พ่อนี่โอ้
แม่น
กว้างแฮงตัดออกมาแล้วโอ้ เสียดาย
เห็ดชนิดนี้นี่เพิ่นสะอาดสะอ้านเด้อพี่น้อง
สะอาดอีหลี
นี่มึงติล่ะ
มึง ขา
ขานี่ขาวนวลอองตองเลย
โอ้
อ
งามค่ะพี่น้องงามแฮีง ไปใส่มือจ้ะ
ให้มันงามแต่อีหล่าเอ
เดี๋ยวปิด้ปิดไว้ก่อนดอกหน่อยละห้า
ย โป๊ะไว้โป๊ะไว้
อืม
อี
สะอ่อนขา
พิกัดป่านี่บอกตั้งแต่ ต้นคลิปเลยเด้อพี่น้อง
อืม
เพราะว่า
ก็แน่เพิ่นคอมเมนต์ในเพจ
แม่นครับแฟนแฟนคลับบางท่านเพิ่นก็ยังถามอยู่จังซี่นะบอกทุกป่าครับ
บอกต้นคลิปเลย
แม่นครับ บอกทุกป่า ก็คือป่าใดที่ที่บอกบ่ได้อีหลีนี่ก็สิมีแค่ป่าเดียวหรือสองป่าประมาณนั้นครับป่าใดที่พวกผมแจ้งในคลิปบ่ได้นี่ก็สิตอบเป็นคอมเมนต์แทนจังซี่นะ สิตอบในคอมเมนต์แทน ครับสรุปแล้วก็คือบอกทุกป่าล่ะครับถือได้ก็ยอมพะนะสาวเจ้ยว่า ก็จักเสียจังไดเนาะ แฟนคลับพี่น้องเฮาก็ก็อยากเก็บนะอยากไปเก็บอยากได้เฮ็ดอยากได้กินเฮ็ดแซ่บๆนำกันจังซี่นะครับ ก็บ่เป็นหยังครับเข้าใจทั้งสองฝ่าย
ขาสะอ้อนแต่ขาขาว
เพิ่งเขาครับ เห็ดเผิงขาลายครับมีหมูอยู่ ดอกงาม คุณ นี่จะมีรสชาติขมนะครับ
ตุ
โอ้
อืม
ยมึงเนี่ยเปลี่ยน
เออสะอ
สะอาดสะอ้านขาวอวบงาม
อะไรกันนี่ ป๊าด้ขาแม่
เฮ ป้าคือยังเปิดไฟนีออนเลยพี่น้อง
ขาวจั๊วะ
แสงไฟนีออนสวยงามมากอุ้ยดอกนี่ ตุมุติมิครับผม
ใบใหม่ขึ้นมา
อ๋อ ยังยังคือเก่าเนาะ <laughs> อันที่ว่า
แค่ปากแค่ปาก ใส่
นี่เด้ครับ
ใส่
นี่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 ดอกงามๆนี่
อุ้ย
อุ้ย เอาดอกกันยังดี
ใบใหม่ปิดขาวเลยเนาะ
เก็บเลยครับ ใบไม้ปิด นี่ล่ะหันบ่ได้ถึกแดดมันก็สิขาวจั๊วะจังซี่ล่ะครับบ่ว่าแต่เห็ดดอกคนก็คือกัน
แม่นบ่
อันอยู่แต่นั้นว้ายลองอยู่แต่ในห้องแอร์มึงวะ
ติว่าแต่อีหยังอยู่น้ำห่ม
ไปยืนอยู่ตากแดดกันปื้อๆพุ่นเดียว
อ่ะไป
พี่ครับ
ปากกับแคบนึง อืม
อุ้ย
อืม แม่นบ่แบบแบบแม่นอีหลี โอ้ยยุงหลายสั่ง
บ่ต้องห่วงครับ นี่ ได้หมู่ละกำหมู่ละกำส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับพี่น้อง ถึงคนสิหลายแต่ก็พอได้เก็บอยู่ครับ ก็บ่ได้ถ่ายแทบทุกดอกดอกพี่น้องคันถ่ายแทบทุกดอกนี่โอ้ยเป็นชั่วโมงครับ คันหาปลาแถวบ้านนี่เข้าตะเช้าหมานตะเช้าก็สิได้ปล่อยคลิปไว้ครับพี่น้อง แปดโมงครึ่งเก้าโมงจังซี่ก็สิได้ปล่อยคลิปไว้แล้ว
อืมจะมาแต่ที่หาที่หาก็แจ้งล่ะ
แม่นครับ แม่นตีห้าบ้านเฮาซุมื้อนี้แจ้งแล้วครับพี่น้องฤดูร้อนนี่ ฤดูฝนนี่จักอันใดร้อนอันใดฝนดอก <laughs> แม่น ก็สิได้ปล่อยคลิปไว้ครับแปดโมงเก้าโมงก็สิได้ปล่อยแล้ว สภาพนี้ก็แซ่บคือเก่าครับอุ้ย เห็ดเผิงขาลายตัวนี้ว่าแม่นเห็ดเผิงเขา <laughs> นี่ครับหมู่เพิ่น
เอาไว้นี่ก่อน
นี่พอมีหมู่อยู่เอาไปก้อยครับพี่น้อง
แม่น
เหมาะที่สุดคือสิก้อยนั่นล่ะเห็ดเผิงขาลายครับแต่ก็แล้วแต่คนชอบครับบางท่านเพิ่นก็เอาไปแกงนั่นน่ะ นี่ เพิ่นเขาครับ
อืมดอกบานเป็นใบค่อยๆแต่ว่าก็สดชื่น
ว้ายว่าว่าแล้ว โอ้ยยุ่งแม่ บินสวนสนามกันอยู่พี่น้อง
โอ้ยเพิ่นได้ยินหอดยุงยุงบินเพิ่นเพิ่นว่า
เสียงเฮานี่อีหลีครับซับเสียงดูดเสียงได้ดีมากๆเลย
ไปเด้อดูมาดูมา
ไปดุดตามสาวเจ้ยไปครับพี่น้องพุ่นพุ่นอีก สามสี่ ดอกอยู่พุ่นครับ
มองแน่บ่อ้วนเนาะ
แม่น
แสบสั่ง ได้บ่ล่ะ
ได้เป็นหยังสิบ่ได้
อืม ขา อืม
สวยรวย
ขา
โอ
ปาด้
ย
ขางามแฮงขาขาว นอนเนียบเปียบอยู่
นอน ขานี่เกี่ยวเลยล่ะ
อืม เจ้ากะหรี่ข้อยก็เห็น
อ่ะเพิ่งเขาอีกแล้วครับพี่น้อง เออขาแม่ว่าแม่นเสาโทรเลข
อ๋อ เฮ็ด
พ่อยาวลาดฟาดเลยครับพี่น้อง้
เอ ยสะอื่นสะอ่อนเด้ หาความขี้หลายบ่มีเลย อ่านกินเลย
บ่ว่าแต่อ่านกินแล้วหิวข้าวเลยแล้วพี่น้อง้
เอ ย
บ่แม่นว่าเห็ดบ่แซ่บนะเห็ดแซ่บคักอีหลีเด้นี่ครับพี่น้อง
แซ่บแฮง ดอกตูมเพิ่น อืม นี่สะอ่อนดิพี่น้องเลย
คุณภาพครับจอครับกระตาเลยครับพี่น้องเฮ็ดมือนี่
เออ
ดอกตูมครับ
อืม
แทบสิบ่ได้ตัดขาเลยพี่น้องเฮ็ดเผิงชนิดนี้
พี่พี่ พี่
ใช่ละนี่นี่นี่
อ๋อ พี่ดอกหน่อยก่อน
ปิดไว้ นี่โลขึ้นมาให้มึงไต่ขามันนี่ นั่นเห็นบ่แทบสิบ่ได้ตัดขาครับ
ใส่เลย
อุ้ยอยู่นิ่งๆมือ ปาดถวยรวย
ไปรวยเนาะ
ไป เพิ่งหวานครับตูมน้อยเพิ่น
นี่พอเลี้ยงแถวสามก่อนเสาตุปุอยู่
เพิ่งหวานครับ
บ้านเห็ดผงหวานบานขนาดเลย ว้า
เนาะ
เมียน ออกเนาะ
สายสืบไปแล้วครับ
มือนี่
สายสืบไปแล้วโทรหากันตั้งแต่หมู่บ้านนี่เด้เนาะ ว่าเพิ่นสิไปซ่อมให้ครับ เดี๋ยวหันออกบ่ออกจังไดก็สิได้แจ้งพี่น้องอีกรอบครับผม
อืมคือจะได้จังมาอยู่
อ่าคนก็เริ่มออกป่าแล้วล่ะครับ
คนเขาคนออก
แม่นแตกสวดสวดแล้ว ผู้เพิ่นย่างออกมาเพิ่นเว้าว่าอั่น หมู่เข้าตั้งแต่ ทุ่มหนึ่งจนฮอดสี่ทุ่มก็มีหลายพะนะ <laughs> ได้ยินเสียงคนเดินกันบ่พี่น้องแตกสวดๆอยู่
อยากให้ขาขาด สีคือใบใหม่ค่ะ โอ้ โหแต่คือใบใหม่ค่ะ
อ้าว เก็บเลยครับเก็บเลย
โอ้
ขายาวลาดฟาดได้ดีเถอะมึงเด้ออุ้ย หัวหลุด อีผัว
ขาเนี่ย
หลักกิโลเด้นี่พี่น้อง ขาใหญ่ก็ดอก
อยากดิ หิวอีหลี
อวบครับอีพอ
เออสะอืดสะออดดิ
เก็บเลยครับ อุ้ยแม่งอีหยังล่ะ
จักเต็มเลย อืม
บังต้นไม้ครับ
ว่าเปียกอีกแล้วเนาะพี่น้องคุณป่า
บ่ว่าแล้ว <laughs> อื้อ สามดอก
ดมยาดม แน่
ผึ้งข้าวครับ ขาคือจอยแท้
บองแน่ค่ะจอยเบิ่ง สลวย พอพอแล้วสมควรแก่เวลาแล้วค่ะพี่น้อง
ถอนทับแล้วครับ แดดแก้แล้ว แดดแก้ แดดแก้
เจ๊แดด นี่ตอนนี้ออกปลามาแล้วค่ะพี่น้อง บาวิดก็กินน้ำกินทาหมานสุดๆหมานอีกแล้วค่ะพี่น้อง อุ้ยเห็ดผึ่งแม่สะอ่อน
ณหนองแวง
เห็ดผึ่ง ณบ้านหนองแวง อำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์หมานๆค่ะซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องลาไปก่อนขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ ขอบคุณ ที่มาย่างป่านำกัน เมื่อยล่ะลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ